สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพท่านผู้ชม วันนี้บ่าวโอลีก็มาแต่เวียกท่านผู้ชมก็เลยฝนพอดีตกพอดีก็เลยมาถ่ายทำบรรยากาศยามฝนตกให้เบิ่ง บ้านข่อยก็ดีใจเลยละถ้าว่าฝนตกนี่ก็ดีใจเติบนึงละ เพราะว่ามันร้อนหลายอากาศเพราะว่าเห็น มีหมองอยู่ความร้อน ความฝนตกนี่ก็อู้ เบิ่งท่านผู้ชม คือสิขึ้นฮอดบ้านกันอยู่ดอก ถ้าท่านใดที่ไป จากบ้านต่างเมืองเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวอุลิสิไป น้ำน้องก่อน เพราะว่า ลูกบ่าวอุลิไป เบิ่งติดกล้องเนาะ ลูกบ่าวอุลิไปเฮือนป้า เฮือนเอื้อยนั่นแหละ โอ้ยฝนตกฝนตก สิเมื่อแล้วบ่ เนี่ย
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
เนี่ย เจ๊เห็นนะ ไว้ กินส้มดิ เจน้องนะ น้ำเลยจ้ะ
กลับมาแล้ว
เออ มาอย่างวะ เฮ้ มายัง เมื่อกี้มายังนี่ เฮือนแต้วบ่ เฮือนป้าแต้วบ่ ให้หมู่บ่เอาปิ้งไก่มาให้กินได้เช้านี้จังให้เลยนี่ค่ะ มาอยู่รี่ฮ้อนค่ะผู้ชมเอ้ย อากาศมันฮ้อนหลาย โอ้ยมารี่ หัวอาหารใกล้บ่นี่ ท่านผู้ชม ฝนตกแห้งๆนะผู้ชม แห้งเติบแล้ว มื้อแลงน่าสิได้ไปเยื่องเขียดอยู่คันฝนตกหึงคันฝนตกดนนะ คันฝนตก เช้าไวนี่ก็จะบ่ได้ไป เพราะว่ามัน แห้งดินแห้งหลาย วานนี่ก็บ่ตกหากก็ตกมานี่ตกค่อยๆ แต่ว่าก็น้ำไหลอยู่น้ำบ่ทันได้ซึมลง ตกพอให้อากาศบ่อบอ้าวปานใด ให้สังกะสีเย็น ให้สิ่งต่างๆ ชุ่มชื่นนะท่านผู้ชม เบาลิออกมาพี้แล้วมัน นี่อยู่นี่จะบ่เปียกนี่ เดี๋ยวบ่าวลิสิเมือเฮือนก่อนคราวหนึ่ง มาเบิ่งเฮือนชาติลานแป้นบ่าวลิมา เพราะว่าเอาลูกมาแต่เช้า ยังบ่ได้เอาเมือ ฝนตกฝนริน โลนมาเร็ว มาน้ำเอาเร็ว หาน้ำเอา น้ำเอา มาเล่นน้ำ เล่นน้ำ มา ไป ไปใช่ กินเล่นน้ำบ่ ลง นี่ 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 พี่จะไปใส่ นี่มาเบิ่งนี่ เบิ่งน้ำลอยนี่ เร็ว เอาเล่นน้ำ ฮะ เพียง เพียง ฝน แม่นยังฝนตกบ่ ฮะ ฝนตกท่านผู้ชม บ๊ายบายนะดิ บ๊ายบายนะดิ
ได้จ้ะ
<laughs> เข้ามา เข้ามา <laughs> นี่แหละท่านผู้ชม เด็กน้อย เวลาเจอน้ำเจอฝนก็จะร่าเริง เมื่อกี้เล่นน้ำบ่ เมื่อกี้เล่นนี่ช่าง ฮะ บ่แล้ว น้ำลายแล้ว เย็นบ่ กี้เย็นบ่ อุ้ย นี่ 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 อยู่นี่แฮงหลายนี่ มายังอะนะ <laughs> มา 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 หมากพร้าวอยู่ตกอยู่หัว ม่วนบ่ ม่วนบ่ แล่น แล่น แม่มาแล้ว แล่น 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 แม่มาแล้ว แล่นหนี อุ้ย นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ก็แจ้งแล้ว แจ้งฟ้าแจ้งฝนแล้ว ฝนก็ตกบ่แฮงว่าใดมื้อนี้ บ่าวลิมาแต่เวียกก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีวิดีโอลงพอดีมื้อนี้ เป็นมื้อหนึ่งอีก คาเวียกนะ แล่น ไปเข้าใน เข้าใน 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 อาชีพ ฮะหนู ฟ้าดังแล้ว คนน้อยย่านฟ้าดังท่านผู้ชมเอ้ย นี่ล่ะบรรยากาศบ้านเฮา มีกกฟ้าวกกหยัง ฝนตกก็จะพื้น ชาวนาจะพื้น คำว่าพื้นนี่ก็แปลว่า ภาษาบ้านบ่าวลิก็แปลว่าดีใจแหละ ก็แปลว่าพื้น พื้นดีใจแหละ ที่ฝนตกว่าซั่นสา ดีใจฝนตก ที่ได้ดำไฮ่ดำนา ตามภาษาบ้านนอกเฮา ฟ้ากระดังอยู่ดอกพี่น้อง ฟ้ากระดังอยู่ธรรมดา ฝนตกเดือน 5 เดือน 6 เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเดือนเมษาอยู่ เดือนเมษาอยู่ จะเป็นเดือน 5 เดือนหน้าก็เป็นเดือน 6 จะเป็นเดือนตกกล้า หว่านกล้า หว่านมุ้ง อะไรบ้านเคยเอิ้น แล้วก็จะเป็นฤดูทำนา ฤดูที่เมื่อยของชาวนา ถ้ายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วๆ ก็จะบ่เมื่อยปานใดดอก ขึ้นมายังนี่ ฮะ ผู้ใด ผู้ใด ไปที่ลงหลิ้นน้ำ ลงหลิ้นบ่น้ำ ฮะ บ่หลิ้นบ่ บ่หลิ้นน้ำ ที่เอือเลื่อมแท้นี่ ฝนตกใส่หัวบ่ ฮะ ฝนตกใส่อ่าวติ อย่าขึ้นเด้อ อย่าขึ้นเด้อ บ่ส่งสิแฮงดอกฝนมื้อนี้ก็ได้ เพราะแต่ดินชุ่มเล็กน้อย แต่ว่าครึ้มหลายมื้อแล้ว เบิ่งเอาสิลง ล้มแล้ววะ ลงมา ลงน้ำบัดนี้ ลงน้ำ เออ ม่วนบ่นี่ ม่วนบ่ เบิ่ง โอ้ <laughs> ทั้งเด็กน้อยทั้งหมาน้อยท่านผู้ชมไปเบาลีถ่ายเอาหมู่เนี่ยถ่ายมันนี่ก็เลยถ่ายเอาหมาน้อยทั้งเด็กน้อย เดี๋ยวสิไปตรวจสอบเบิ่งมะม่วงสุกนะ กี่มาอย่างนี้ มาหาม่วงสุกบ่ อยู่ไส ฮะ น้ำมาได้ใส่ ต้นม่วงท่านผู้ชมเลย บ่สุกสัก ฮั่น ไปบึงเอิ้นแล้วไปเมื่อไปเมื่อทางใด เดินเฮา แล่น ลองเหยียบน้ำเด้อ แล่นแล้ว พอดีหันแล้วครับนี่ท่านผู้ชมไป ปีหนึ่งเกือบ2 ปีแล้วอีกประมาณเดือนหนึ่งจะ2 ปี พอดีหัน พอดีหันปึ้งปึ้งว่าซั่นซะยังน้อย ยกมือไปดิ ยกมือเอาถ่ายรูปนี่ เฮ็ดดิ ฮะ ไปเข้าไปนะแม่ให้แม่เช็ดให้ไป เอ้ย มักเล่นไปนี่นะคนน้อยครับ เป็นหวัดแล้วเป็นหวัดแต่มัน ดื้อเลย นี่ก่อน เตะมาหน่อยดู ตีนตอก ตีนตอกมาลด เออ เอาเด้มาหน่อยนี่ตัวนี้ จัดการมัน <laughs> โอเคท่านผู้ชมเมื่อคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละอยากให้เบิ่งบรรยากาศ ยามฝนตกว่าซั่นซะว่าเป็นจังไดเนาะโอเคจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าสบายดีท่านผู้ชม